มาเกตมา ตอนนี้ก็กำลังจะพาเด็กดื้อจอมบุญนะครับ ไปอาบน้ำ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะลุกลี้ลุกลนหน่อย เกตมา มาเกตมา มา นี่เร็ว แม่หมวยพาไปอาบน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะซนหน่อย เกาะกระต่อยแล้ว ก็พาไปอาบน้ำนะครับ จอมบุญนี่เหลือเกินนะครับ ซนมาก ดูครับ ดู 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 จะไปปีนรถเขา ดู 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 จะไปขี่รถกระบะอะไรเขา ไปจอมบุญไป ไปอาบน้ำไปลูก เอ๊ะ เล่นสายยาง ไป ไอ้ซนไม่รู้เรื่องเองเนี่ย ไป ไปแล้วนะครับ พาไปอาบน้ำ ก็จะซนหน่อยนะครับ พาเด็กมาอาบน้ำก็จะซนหน่อย ลงอ่างเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้ลงแช่อ่างเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วง รุ่นนี้ไม่มีกลัว ไม่มีเกียร์ถอยด้วย ดูครับ ดูครับ รุ่นนี้ไม่มีเกียร์ถอย ลงไปครึ่งตัวพอแล้ว ตัวใหญ่ ดูครับ นี่คือเจ้าจอมบุญนะครับ เด็กน้อย 8 เดือนกว่าเข้า 9 เดือน ประมาณนี้แหละ จะซนหน่อยๆ นะครับ แม่ระวังสายยางเด้อนั่นเด้อ แม่พามาอาบน้ำ ดู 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 ไปแอบอยู่ข้างถัง ซนไม่เบานะเราเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยจอมบุญโอ้ตีลังกาล้มล้มล้ม ล้ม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  ตีลังกาตีลังกา ซนไม่เบานะเราเนี่ย แม่เหยียบสายไปเหยียบสายไปเหยียบยิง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 น้ำใส่เลย โอ้ยล้ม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  เนี่ยเจ้าจอมซน ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว ซนมากนะครับซนมาก ดูครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วคันงาครับ งาจะออกแล้ว นักเกียรติบอกว่าเองอย่าซนมากจอมบุญเองโดนเองโดนบอก ดูดูดู ดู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  ไปแล้วไปแล้วเอาแล้ว จอมบุญไป เอาไป เล่นอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลย ดื้อมาก นี่เต้นเสือด้วยไป เต้นเสือด้วยเต้นเสือด้วยเต้นด้วย ดูครับซนมาก แม่หมวยเหนื่อยตามเลยนะ ซนมาก ถ้าพาออกมาข้างนอกจะซนมากครับ จะเล่นซนมาก ดู ดู ดึงโซ่เล่น ดู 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 เออ โดนไม้เรียวนะ จอมบุญนะ เดี๋ยวแม่หมวยเอาไม้เรียวไล่ตีนะ ดื้อมาก บอกไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว วิ่งใส่แม่หมวยเลย ไหนแม่หมวยอยู่ไหนบอก <laughs> ดูครับ ดู ดู ไปหาเรื่องเขา ดูไปหาเรื่องเขา ดู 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 โอ้ โอ้ ล้ม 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 ดื้อมากนะครับ ความซนไร้ขีดจำกัด ดู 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 ดูท่าวิ่ง ดู ตามไป ขีดเลย ถังแตกแล้ว ขีดอังกลอยนี่ ขีดบนกำมังลอย ถังแตกครับ การะเกดถังแตก นี่ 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 สวย ไป เดี๋ยวเราจะพาไปแล้ว กลับบ้านแล้ว ไป มาแม่มา เข้าบ้านไป ไป เกาะกระโตกอะไร เกาะกระโตกอะไร ดื้อมาก ดื้อมาก เจ้าจอมบุญ ดื้อครับ ลายนี้ถือว่า โอ้ ไม่ธรรมดา ซนกว่าใบบุญอีกมั้งนี่ ดูท่าไปนี่ ดู ดู จับงวงแม่ดึง ระหว่างพามาอาบน้ำก็จะประมาณนี้ จะไม่ค่อยยอมอะไรเลยนะครับ ไปแล้ว จะเข้าบ้านแล้วครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่มาชมความดื้อของจอมบุญ ไปแล้วตอนนี้ สวัสดีครับ